สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วเนาะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อนี้เนาะสายตาคนอื่นๆที่ได้รู้จักคุณ ก่อนและหลังรู้จักเขามองคุณเป็นอย่างไรอะเรามาดูเลยเนาะก่อนและหลังรู้จัก แม่หมอจะไม่ดูพลังงานคุณนะ จะไปในก่อนที่เขารู้จักคุณก่อนนะ ข้างบนจะขอก่อนแล้วกัน ข้างล่างจะขอหลังรู้จักเนาะไพ่มันใหม่มากแม่หมอสับไม่ค่อยนี่ อ่ะ ขอใบนี้ โอ้โห นี่ <laughs> ก่อนรู้จักคุณเขามองคุณอย่างนี้นะ คนอื่นๆนะ คนอ่าเมื่อกี้เราพูดอะไรนะ สายตาคนอื่นๆ เออ คนอื่นๆ ก่อนที่เขารู้จักคุณนะ เขามองคุณเป็นอย่างนี้ สู้ อารมณ์ร้อน สู้ ไม่ถอย ไม่กลัว เป็นคนแบบว่า พร้อมสู้อ่ะ พร้อมรบ อืม ไม่กลัวคน จะเป็นเหมือนเนี่ย ก็ไม่กลัว เขาเรียกอะไรนะ มังกร เออ ก็ไม่กลัว จะใหญ่หรืออะไร คือคนอื่นเขามองคุณ อันนี้ก่อนรู้จักนะ เขามองคุณเป็นแบบนี้ ถึงคุณจะตัวเล็กอ่ะ แต่คุณมีจิตใจที่สู้ที่แข็งแกร่งอ่ะ เออ เขามองคุณนี้นะ อ่ะ ดูต่อ มังกรอ่ะ ยังคุณยังไม่กลัวเลยอะแม้แต่คุณเนี่ย ขาเนี่ยอ๋อขาเนี่ยไม่ดีข้างหนึ่งเห็นไหม คุณก็ยังสู้ คิดจะสู้อ่ะ สู้ไม่ถอย อ่ะ นี่อีก เดี๋ยวขอขอไว้นี่แม่หมอจะเอาสักห้าใบเนาะ อ่ะ แล้วนี่ก่อนที่เขารู้จักคุณ เขามองอย่างงี้ ถ้าใบหมายเลขนี้ เหมือนคุณน่ะ น่าจะเป็นคนแบบว่าคิดเยอะ มี มีเรื่อง เรื่องอะไรที่ทำให้คุณทุกข์อะ แล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะ ไม่ค่อยไว้ใจใคร อ่า นี่คือก่อนนะ ไม่ไว้ ไม่ไว้ใจใคร คิดเยอะ แล้วก็ในบางคนเขามองคุณอย่างนี้ด้วย น่าจะผ่านอะไรมาเยอะ อืม มีทั้งชมแล้วก็มีทั้งเหมือนแบบออกแนวแบบว่าว่าคุณน้อยนะ อืม น่าจะผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ มันถึงขึ้นใบแรก มันถึงบอกไงว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอะ สู้ ไม่ ไม่กลัว เป็นคนไม่กลัวคน ถ้าคนที่ไม่รู้จักคุณมองมาครั้งแรกเนี่ย แม่หมอตีอย่างนี้นะ คุณเนี่ย ลักษณะเวลาคนอื่นเขาเห็นภายครั้งแรกอะ ภายนอกคุณอะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ดุก็ได้ เพราะไพ่ใบนี้มันขึ้นเนาะ เป็นคนที่ดุ แต่เป็นคนที่เงียบ เป็นคนที่ชอบแบบอยู่คนเดียว ชอบทำอะไรคนเดียว ชอบอยู่เงียบๆ แต่ แต่รู้ว่าคุณดุ แล้วคุณก็ไม่กลัวคน ประมาณอย่างนั้น อ่ะ ดู ดูอีก อ่ะ ขอสับแค่นี้พอ นี่เห็นปะ ตรงฉินขึ้นมากันเลย เป็น Tower พร้อมค่ะ ตรง เป็นคนตรง เนี่ย คล้ายๆใบนี้เลย ไม่กลัวคน เป็นคนตรง เป็นคนชิล อยากจะทำอะไรก็ทำ ในแบบของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง เออ คนที่จะสั่งได้คือตัวคุณเอง อืม อ่า แต่ว่าชอบให้คนมารักนะ แต่ลักษณะคุณอะ หรือการพูดคุณอะ คุณอาจจะเป็นคนที่ตรงอะ อ่า ลักษณะคุณอาจจะเป็นดูหยิ่งๆ ดูนิ่งๆ ดูอ่า เหมือนแบบว่า กล้า เป็นคนที่ดูกล้า เออ ถ้า ถ้าอยู่ใน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าอยู่ในกลุ่มคุณก็ดูเด่นๆน่ะ ดูโดดเด่นน่ะ อืม ดูกล้ากว่าของคนในกลุ่มอะไรประมาณเนี้ย เออ คนอื่นเขามองอย่างนี้เนาะ อืม ไม่ ไม่ต้องสนใจนะคะ บางทีอาจจะได้ยินเสียงเด็ก <laughs> ที่บ้านมีเด็ก <laughs> แต่ไม่ใช่ลูกแม่หมอหรอกนะ อืม อ่ะ ดูต่อค่ะ โห นี่ เขามองคุณเป็นคนที่ เพราะอะไร เพราะความที่คุณอาจจะเป็นคนเงียบๆ ตรงๆ ดูแบบว่าสู้คนอะไรเงี้ย บางคนก็มองคุณเป็นอย่างนี้นะ สตาร์ โดดเด่นอะ มีความโดดเด่นในตัวเอง อันนี้ก่อนที่เขามองนะ เดี๋ยวมาดูว่าหลังเขามองคุณเป็นไง <laughs> เออ ทำไมก่อนและหลังเนี่ย เดี๋ยวดู ก่อนเนี่ยเขามองว่าคุณโดดเด่นอะ คือเหมือนเด่นกว่าใครเพื่อน หรือถ้าสมมติว่าคุณมีกลุ่มเพื่อนคุณเนาะ ไปเที่ยวกัน คุณนี่จะเด่น หรือในกลุ่มเนี่ยสูงทุกคนคุณอาจจะตัวเตี้ยที่สุดในนั้นก็ได้ หรือในกลุ่มดูตัวเท่าๆกันหมด แต่คุณสูงที่สุดในกลุ่มเงี้ย เขาเรียกก็โดดเด่นนะ เออ มันก็โดดเด่นได้ มันเป็นจุดสนใจอ่ะ มัน มันดูน่าสนใจอ่ะ อืม เออ หรือเวลาคุณมีกลุ่ม กลุ่มคุณอาจจะไม่ได้เป็นลูก เป็น เป็นแบบกลุ่มที่มีแบบเลขคี่อ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว สมมติคุณมีกลุ่มสักห้าคนนะ คนอื่น คนอื่น ส่วนมากเวลามีกลุ่มมันก็จะมีคนสนิทกันมากๆเนาะ ในกลุ่มเนาะ แต่คุณนี่จะไม่สนิท สนิทกับใครเลย คุณจะสนิทกับทุกคน หรือเผลอๆคุณก็ไม่สนิทกับใครด้วย ประมาณอย่างนั้น เออ มันจะมีความโดดเด่นอะไรบางอย่างของคุณน่ะ อืม อาจจะเป็นด้านความคิด การพูด น้ำเสียงอะไรก็ได้หมดเลยนะ เออ เพราะว่ามัน มัน แต่แม่หมอหลักๆเนี่ย ลักษณะคุณ คำพูดด้วย คำพูดลักษณะ เผลอๆการเดินด้วย เพราะเนี่ยมันขึ้นอันนี้เนาะ บางคนอาจจะมีลักษณะการเดินในแบบของตัวเองอะ อืม อ่ะ ขออีกใบดูสิ ก่อนที่เขารู้จักคุณเนี่ย ดูสิ อ่ะ ใบนี้เลย โอ้ย เป็นคนที่ <laughs> หลั่นล้าเนาะ เป็นคนที่จริงใจ ชอบให้ ถึงจะเป็นคนตรง แต่เป็นคนที่จิตใจดี ชอบให้ หลั่นล้า ชอบ อ่า มีความสุขอะ บางคนนี่มีความสุขกับเรื่องง่ายๆด้วย อืม แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใคร ถ้ามองไม่ดีนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใคร ไม่สนใจนี่ไม่ใช่ว่า ตัวคุณแบบไม่ให้อยากใครให้ใครมายุ่งนะ ไม่สนใจคือ คุณอยากจะทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณอะ คุณอาจจะมีความคิดแบบนี้ เพราะไพ่หมายเลขสี่เนี่ย เป็นคนที่ตรง จริงใจ มั่นคง เป็นคนที่ ยึดหลักของตัวเองเป็นหลัก อ่า คนอื่นที่เขามองมาก่อนที่เขารู้จักคุณนะ เขาน่าจะมองว่าคุณนี่เป็นคนที่ ถ้าพูดแบบไอ้นี่ก็คือคุณแรงอะ คุณก็ไม่ได้แบบ คือเป็นคนที่รู้อะ รู้หลายอย่าง แล้วก็แรงแหละ อะ พูด พูดง่ายๆ คือคุณแรง คุณไม่ได้ยอมคนอะ อะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่แบบว่า ชอบ ชอบ ชอบความสุข แถมในบางคนนี่อาจจะถึงขั้นแบบว่า อยากจะให้คนอื่นอะทำเหมือนที่คุณทำกับเขาอะ แบบคุณให้อะไรใครไป คุณก็อยากได้แบบนั้นกลับ เพราะไพ่หมายเลขสี่เนาะ อืม เขาเรียกความจริงใจและมั่นคง หมายเลขสี่เป็นเลขที่แบบ เวลาจริงใจกับใครก็อยาก อยากจะได้ความจริงใจจากคนนั้นกลับอะ ประมาณอย่างนั้น เออ อ่ะ อันนี้ก่อนนะ อ่ะ เรามาดู แล้วหลังที่เขารู้จักคุณล่ะ คนอื่นๆเนี่ย ในสายตาคนอื่นๆเนี่ย หลังที่เขารู้จักคุณล่ะ มันตกนะ อ่ะ หลังที่เขารู้จักคุณอะ ดูสิเขามองคุณเป็นยังไง ไพ่สับยากมาก หลังที่เขารู้จักคุณ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่คิดเยอะเนาะ เป็นคนที่ อ่า เหมือนเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก คิดเยอะ หรือเผลอๆเป็นคนที่คิดเรื่องความรักด้วย เพราะขึ้นสามสามเนาะ เป็นคนที่เชื่อเรื่อง เอ่อ เขาเห็นคุณนะ ก่อนเนี่ยเขาไม่รู้ หลังเนี่ยเขามองไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่เชื่อเรื่อง อ่า จักรวาล เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า เรื่องศาสตร์ต่างๆ เรื่องอะไรที่ดูลึกลับลึกลับอะ เรื่องที่ ในบางคนอาจจะชอบดูหมอด้วยนะ ชอบดูดวง หรือชอบไปทำบุญ ชอบไปไหว้พระ ไปที่ที่ไหนที่แบบว่าคนเขาบอกว่าที่นี่ดีอะไรเงี้ยคุณก็อยากไปอย่างนั้นนะ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็นคนพูดเยอะด้วย ในบางคน มองว่าคุณเป็นคนพูดเยอะ เป็นคนที่ พอพอหลังจากรู้จักแล้ว มันไม่เหมือนภายนอกที่คุณแสดง เพราะไพ่บนน่ะ ก่อนที่เขารู้จักเขามองว่าคุณนิ่งเนาะ แต่พอรู้จักคุณแล้วเนี่ย พูดเยอะ อ่า เชื่อเรื่องเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะด้วย เออ เป็นคนที่คิดเยอะด้วย เออ อ่ะ ดูต่อ แล้วมีอะไรอีก หลังที่เขารู้จักคุณแล้ว ดูสิ อืม เป็นคนที่เขามองว่าคุณนี่ ชอบทำงาน ชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบหาความรู้ เออ ในบางคนนี่เขาอาจจะมองว่าคุณชอบเที่ยวด้วย เที่ยวนี่ไม่ใช่ไปเที่ยวปาร์ตี้นะ เที่ยวก็คือไปเที่ยวแบบ อ่า ที่อื่น ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อ่า ชอบเที่ยวอ่ะ อ่า เป็นคนชอบเที่ยว แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เป็นคนที่ชอบทำอะไรที่ เป็นคนที่คิดไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ อ่ะ ประมาณอย่างนั้น อ่ะ เป็นคนที่คิดไม่เหมือนชาวบ้าน แล้วก็อยากจะทำอันนู้น คิดอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรประมาณเนี้ย เขามองคุณอย่างงี้ เออ แล้วก็เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ เออ อยากจะหาความรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนนี่เขามองว่าคุณเชื่อเรื่องความรัก อืม เขามองเรื่องเรื่องคุณเนี่ยเกี่ยวกับความรักเลย สามสิบสี่ขึ้นเนาะ อยากจะได้ความรักที่มั่นคง อยากจะได้อ่าคนรักที่ดี อะไรเงี้ย หลังจากที่เขารู้จักคุณนะ หรือเขามองไปในแง่ดีอีกคือ เขามองว่าคุณเนี่ยมีความรักที่ดี มีคนที่รักคุณ อ่า คนที่รักคุณเนี่ยไม่ใช่ใครนะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางคนอาจจะมีคนรักที่อยู่เคียงข้าง ประมาณอย่างนั้น อืม อ่ะ เพื่อนก็ได้อะ เพราะมันมันติดกันนี่เนาะ เพื่อน มีเพื่อนอะอะ ไม่ใช่ว่าอยู่ตัวคนเดียว ก่อนหน้านี้เขามองคุณอาจจะอยู่คนเดียวนะ อืม คุณสังเกตไหม star ขอขอพูดอันบนหน่อย star เนี่ย คุณเคยเห็นไหม star เนี่ยมันตู่ติดกันอะมันไม่มีนะ ส่วนมากมันก็แยกกันหรืออยู่ห่างๆกันถูกปะ เออ คุณเขามองคุณอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนจักรวาลที่อยู่กับคุณ หรือเพื่อนของคุณที่เป็นเพื่อนอะ คุณอาจจะมีเป็นคนที่มีเพื่อนไม่เยอะ อาจจะมีแค่คนสองคนที่สนิทจริงๆนะ อ่า ประมาณอย่างนั้น เขามองอย่างนี้ อ่า หลังจากรู้จักคุณอ่ะ เขา เขารู้ เขาดู เขาดูเนี่ย เขารู้แล้ว เออ อ่ะ ต่อ ขอใบนี้ นี่ <laughs> แล้วเขามองเนี่ย แม่หมอตีไพ่ใบนี้นะ เขามองว่าคุณเนี่ยเหมือนเป็นคนกล้านะ กล้านี่หมายถึงใจคุณอะกล้า แต่ภายนอกคุณที่คุณแสดงออกไป คุณก็จริงๆคุณก็หวาดกลัวนะ คุณกลัวนะกับเรื่องการงานหรือผู้คนอะไรอย่างเงี้ย หลักๆแม่หมอดูดูเป็นเรื่องงานเนาะ เขามองว่าคุณเนี่ยกล้าเรื่องงานเนาะ เป็นคนที่แบบว่ามีไฟอ่ะ มีไฟเรื่องงาน กล้าทำกล้าลุยงานแบบทำคนเดียวคุณก็ทำอะไรเงี้ย หรือถ้าถ้ามองไปอีกแบบก็คือเขามองว่าคุณจะไปไหนคุณไปคนเดียวได้ เป็นคนที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องไปกับใครอ่ะ สามารถไปคนเดียวได้อะไรเงี้ย เหมือนเขารู้ ไม่ไม่แตกต่างจากข้างบนหรอก อันไพ่ใบนี้นะ ไม่แตกต่างจากข้างบน อืมแถมยังขึ้นกับ The Tower ด้วย เป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียว ชอบไปไหนคนเดียว แล้วเป็นคนที่กล้า ไม่ไม่กลัว ไม่อายคนอ่ะ เออ พูดง่ายๆ ประมาณอย่างนั้น อ่ะ ดูต่อ มีอะไรอีก หลังที่เขารู้จักเขาไปนี่ โอ้โห สามสิบเก้าขึ้นมา ขึ้นกับ The Star ด้วย อือหือ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขารู้นะว่าคุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักจักรวาล เพราะไพ่หมายเลขสามสิบเก้าเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะ คุณเป็นลูกรักที่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักมาก ไม่ให้อะไรมาทำร้ายคุณได้ด้วย อยู่ไม่ห่างแล้วบางคนนี่ไม่ได้มามีองค์เดียวนะ มีหลายองค์ สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ได้หมดนะ จะพระหรือเทพก็เหมือนกันนะ อ่า พวกพระที่ อ่า อย่างแม่หมอ แม่หมอก็มีพระที่แม่หมอนับถือเนาะ เออ ถ้า อ่า หลวงปู่ทวดเนาะ เออ เนี่ย คุณมี แม่หมอก็มีทั้ง ทั้งพระแล้วก็ทั้งเทพนะ ที่แม่หมอนับถือเนาะ เออ นั่นแหละ คุณมีเนี่ย เขามองว่าคุณมีเนี่ย เห็นไหม นี่ อันนี้คืออะไร เทพนะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีกี่องค์อะ หลายองค์แถมยังนี่อีก องค์ที่ใหญ่ที่สุดอะ คุณมีทั้งองค์ที่ใหญ่แล้วก็องค์ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากดูคุณอยู่นะ บาง ถ้าเป็น เป็นน้ำเนี่ย บางคนนี่มีพญานาคด้วย อ่ะ แม่หมอจะตีจากไพ่เนาะ บางคนนี่ เอ่อ เทพด้าน ด้านที่แบบว่าดูแล take care นะ เทพ เทพอะไรที่ใจดีอะ อ่า เจ้าแม่กวนอิมอะ พระแม่อุมา นี่ อย่างนี้ได้เหมือนกัน เออ ถ้าเป็นเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับฝนก็พญานาค อืม บางคนนะ อืม นั่นแหละ ประมาณอย่างนั้น อ่ะ แล้วก็พระที่เกี่ยวกับพระ อืม อ่ะ มีดูต่อ เขามองว่าคุณนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้นะ คนภายนอกอะ เออ แล้วนี่เขามองว่าคุณเนี่ย เหมือนอยาก เห็นไหมไพ่ไพ่หมายเลขอะไร เก้า คุณขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณได้หมด เหมือนคนที่แบบว่า เอ่อ ก็มันขึ้นกับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณน่ะ คุณขอลมขอฝนขออะไรอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มอบให้อ่ะ ประมาณอย่างนั้นแม่หมอเปรียบเนาะ เหมือนแบบว่าเขามองว่าคุณเนี่ยโชคดีเนาะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลแถมยัง ให้คุณอ่ะ ให้ในสิ่งที่แบบดีๆกับคุณอ่ะ หรือแบบว่าถ้าตีไปอีกอีกอย่างก็ได้ ใครจะมาทำร้ายอะไรคุณอ่ะ ทำคุณไม่ได้อ่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องดูแล จักรวาล อืม ดูแลคุณ ถึงจะเป็นลมเป็นอะไรมาเนี่ยคุณไม่ได้กลัว เพราะอะไร เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่หมอเชื่อว่าคุณรู้ แต่ทำสำหรับบางคนอาจจะบอกว่าแม่หมอหนูไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นได้หมด อ่า พ่อกับแม่ที่เสียไปแล้วก็ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ก็คือท่าน ท่านก็เหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรนะ พระในบ้านอะ อะ เออ ให้แบบเปรียบงี้ คุณบอกว่าคุณไม่มีพระหรือเทพที่คุณนับถือนะ อ่า คุณก็มีเนี่ย พ่อกับแม่คุณหรือคนที่คุณเคารพนั่นแหละ เพราะเราเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่รู้เราจะเปรียบอะไรเนาะ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง สิ่งที่แบบ พลังเหนือธรรมชาติอะ พลังที่ บางคนก็อาจจะไม่เชื่อไง แต่ว่าอย่างแม่หมอแม่หมอเชื่อนะ อ่ะ คน คนที่ไม่เชื่อเขาอาจจะมองไม่รู้ไงว่าเราพูดเรื่องอะไร เออ แต่ว่ายังไงอะ เพราะแม่หมอเลขเก้าเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออ แล้วคุณอะ ใครจะมาทำร้ายคุณหรือมากลั่นแกล้งอะไรคุณนะ พวกนั้นโดนกลับหมดนะ เพราะอะไรมันขึ้นกับนี่ด้วย ก่อนที่เขารู้จักคุณน่ะ เขามองคุณเป็นไง หลังเขารู้จักคุณเนี่ย เขารู้แล้วว่า คุณเนี่ยถูกปกป้อง เหมือนอันนี้เลยเห็นไหมนี่ ปกป้องด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายเลขสี่ จริงๆคำว่าสี่เป็นคำว่าภาษาจีนไม่ค่อยดีเนาะ แต่สำหรับ สำหรับแม่หมอหมายเลขสี่อ่ะ เป็นเลขเงินนะ อืม สำหรับแม่หมอนะ แม่หมอคนเดียวนะ คนอื่นไม่รู้ เลขเงินของแม่หมอจะมีเลขแปดกับเลขสี่ สองอัน เป็นเลขที่แบบ แห่งความโชคดีอ่ะ เออ ประมาณอย่างนั้น บอก บอกไม่ถูก ไม่รู้จะเปรียบยังไง ก็เลยเปรียบเป็นเรื่องเงินไง เออ แบบเป็น เป็นเลขที่แบบโชคดีอ่ะ เออ เลขสี่กับเลขเก้า อืม นั่นแหละ แล้วก็ในบางคนเขามองว่าคุณเนี่ย มีอะไรปกป้องเขาเขารู้แหละว่ามีอะไรปกป้อง แต่เขาไม่รู้ว่าอะไรบ้าง แต่เขารู้ด้วย และเขาก็รู้ด้วย หลังที่เขารู้จักคุณเขารู้ด้วยว่าคุณมีอะไรปกป้องคุณเยอะ เพราะอะไรมันจะไม่มีอะไรปกป้องคุณได้ไงดูหมายเลขนี้ดิคุณเป็นคนจิตใจดีอะคุณเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วอะเนี่ย เนี่ย รอบคุณเลยเนี่ย นี่หนึ่งกี่กี่กี่นกกี่อันนกที่ก็คือเกี่ยวกับเบื้องบนนะอืม อ่ะ ก็จบแล้วเนาะแม่หมอไม่เปิดเพิ่มแล้ว แค่นี้คือจบแล้ว เขามองคุณก่อนและหลังที่เขารู้จัก เนี่ยเขาเขารู้ว่าคุณมันเก่ง <laughs> ไม่อยากจะชม อ่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ